สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเกมใน Epic เขาแจกอีกแล้วนะครับชื่อเกม Supraland หรือว่า Supraland ผมก็ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ เนี่ยครับมันเพิ่งแจกตอน 4 ทุ่มเมื่อกี้นี้เลยวันที่ 16 โอเคไปกดรับกัน เกมนี้เท่าที่ผมดูตัวอย่างมานี่มันสนุกมากเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคุณผู้ชม เนี่ยน่าเล่นมากเลย แต่ว่าตัวเกมน่าจะเล่นได้คนเดียวนะคุณผู้ชม ภาพสวยอยู่เนี่ย มันน่าจะเล่นได้คนเดียวครับ เนี่ย single player เล่นได้คนเดียวแนว puzzle แนว exploration อะไรประมาณนั้น เป็นแบบ เหมือนไขปริศนาแล้วก็สำรวจอะเกมเนี้ย โอเคมากดรับกันดีกว่า ภาพสวยอยู่นะเนี่ยผมยังว่าจะโหลดเล่นอยู่เล่นเพลินๆอะ ทำการสั่งซื้อ โอเครับเรียบร้อย แล้วก็ วันที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับ อย่าลืมมารับเกม of Thrones นะครับแล้วก็ Car Mechanics Simulator นะครับแจก 2 เขาเรียกว่าอะไรแจก 2 เกมเลยอะวันที่ 23อะโอเคครับ ก็คนส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วแหละว่า Epic เขามีเกมแจกแต่ว่าที่ผมมาบอกก็คือเผื่อแบบบางคนลืมเข้ามารับเกมเงี้ยผมก็จะได้เตือนคุณผู้ชมด้วยโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับข่าวสารวันนี้ก็ถ้าใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ